มาค่ะ 8 8 v 8 8 v 10
8v2 ตู่
อ๋อ 8 v 2 ดูสิเขามีแต่คนแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้เรามาทานข้าวเย็นกันที่ร้านอาหารนะคะ ฉันจะสั่งอะไรมากินดี ดูมีแต่คนแต่งตัวหรูหราหมาเห่า ฉันเล่นเป็นตัวละครสาวน้อยนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวที่จุกได้5เครื่อง สามารถถอดรหัสได้ แล้วก็สามารถเผากีตัวเองได้
ก็ได้พี่
ทำไมบันนี่ชอบเล่นตาบอด
เห็นผู้ล่าตอน ก็เห็นเอาล่าตอนต้นเกมไงหนูเคาะไม้เท้า
อ๋อ เดี๋ยวฉันไปกับบันนี่ได้ไหม
ได้พี่ต้องวางพี่ถูกกดนะเดี๋ยวหนูมา มาแล้ว
ฉันชอบแมทนี้สวนสนุก ฉันจำได้ว่าเรามีรถไฟให้ขี่ด้วย ตอนนี้ฉันถอดรหัสอยู่ที่ อยู่ผีเป็นเกอิชานะ แล้วก็
ก็แม่แมวแม่แมว
แล้วก็เป็นฮันที่เป็นสาวอียิปต์อะ
พี่กี้อยู่ไหน
อยู่สะพานค่ะ สะพานที่มีตรงมีน้ำอ่ะ มาค่ะ อีนักรบ ฉันอยู่กับทหารนะ ทหารผู้หญิง
ตื่นแล้วนะ
อ้าว แล้วอีนี่ไม่มาช่วยฉันปั่นอ่ะ ฉันงงมาก ว้าย ผียืนมองฉันอยู่ เธอ ช่วยด้วยบันนี่
อยู่ไหน
อุ้ยมันเผาไอ้นี่ได้ด้วย
สวัสดีจ้า
กด F แล้ว กด F เนี่ยผีอยู่ตรงนี้ มันร้องเพลงได้ด้วยเหรอ มันเฮ้อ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 น่ะ
ได้จ้า
มันฮัมเพลงอ่ะ
ไว้คุณธิดาพรช่วยด้วย
จะไปปั่นเครื่องนี้ต่อ ปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว ผีเสื้ออยากได้ผีเสื้อ เสียงอะไร อ่ะ
มองไม่เห็นจ้าฉันมองไม่เห็นฉันตาบอดจ้า
ทำไมตาบอดคะ
พี่ดูอ่านชื่อหนูสิหญิงตาบอด
เดี๋ยวได้เครื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันนะ
อยู่เครื่องไหน
โอ้เครื่องยังเหลือ5เครื่องอยู่เลย
พี่แต่ปกติใน8วิ2อ่ะมันมี7เครื่องนะพี่
อ้าวทำไมมันโชว์แค่5เครื่อง
ก็เราปั่นเสร็จแล้ว
เย้ฉันปั่นเสร็จแล้ว1อ๋อเราปั่นไปแล้ว2ใช่ไหม
ปั่นเสร็จอีกหนึ่งจ้า
รถไฟอยู่ไหนเอ่ย เอาตรงนี้ไม่มีรถไฟเหรอ
พี่ช่วยด้วยหนูตาบอด
ตรงนี้มีเครื่องเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้กัน แต่ว่าตาบอดมานี่แล้ว ตาบอดกดสิงยังไงอะ ผีตามหลังแกมานะอีบ้า
พี่เขาปล่อยพี่เขาปล่อย
จริงเหรอ อ้าวแล้วทำไมเธอเดินอย่างนั้นน่ะ
หนูตาบอดไงพี่
อ้าวแล้วผีเขาเห็นเธอไหม
เห็น
อ้าวแล้ว
อ๋อ
เขาเป็นผีใจดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บันนี่ไปนั่งรถไฟกัน
อะไรได้ได้ได้ไปไปไป โอ้
<laughs> เกอิชาสวยจังเลย เดินเดินใกล้ๆเกอิชาหน่อย อ้าวอีบันนี่มาทำอะไรคะงง
หนูเป็นตาบอดหนูก็ค่อยๆเดิน
รถไฟอยู่ไหนรถไฟอยู่ไหน
ไม่ไง อ่าแปลว่าอยู่สถานีนู้นปะเรากลับเถอะปะวิ่งเถอะ ช้ามาก
เอาไม้จิ้มดินทำไมอ่ะ
ก็เป็นตาบอดไงพี่
อีกเครื่องเดียวแล้วเขาก็มีตาแดงด้วยทีเนี้ย
มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะถ้าอยู่นิ่งๆอะพี่
อ๋อ
แล้วอยู่ไหน
นี่มาขี่ม้าหมุน ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อกด Q เย้ สนุกจังเลย เธอฉันอยู่บนม้าหมุน เย้ ทุกคนมาขึ้นม้าหมุนกันเร็ว นี่ผู้ชายคนนั้นน่ะ ทำไมตัวม้าฉันมันไม่โยกอ่ะ หรือว่ามันโยกอยู่
โยกอยู่
อ๋อ เพื่อนวันนี้รถไฟอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทางลับเปิดแล้วคืออะไร
เดี๋ยวหนูไปซื้อปืนแป๊บนะพี่
โอเคโอเคอุ้ยผีมีตาแดง
น้ำพริกตาแดงพี่เขากินน้ำพริกตาแดงเข้าไป
น้ำพริกตาแดงสั่งเหรอ
พิมรี่พายนะพี่พิมรี่พาย
เอออร่อย เย้ฉันไปก่อนนะเพื่อนบอก ไปก่อนเลยจ้าขี่รถไฟอยู่ขี่ม้าหมุนอยู่ เสียงอะไรวะ เน่เน่
อะไรอย่าง
กด B เหรอเอ้า เพื่อนส่งไอ้นี่มาให้หน่อยอยากไป ไปดูเพื่อนสิ กาขึ้นหัวแล้วล่าสุด รอด้วยอีกคนสวน คนสวนฉันออกไปด้วย คนสวนจะพาฉันไปไหนวะเนี่ย
พี่ช่วยด้วย
ไม่ช่วย อ้าว
ได้ปะ
แล้วไปล้มทำไมอะงง ฉันมากับเพื่อนสาว วันนี้ลุกขึ้นมาสิเพื่อนเขาลุกกันหมดแล้วน่ะ
คือลุกไม่ได้อ่ะ
วิ่งไปฉันจะไปทางลับ
พี่อยู่กับคนสวนเหรอ
ใช่
พี่เห็นข้างล่างไหมพี่เห็นข้างล่างไฟไหมเราอยู่ตรงนั้นแหละ
เห็นที่คานคานอยู่ใช่ไหม
น่ะมีเพื่อนมาเอาหนูแล้ว
อ้าวหนูรอดแล้วเหรอ
อีผีบ้า
ไหนหนูอยู่ตรงไหน
ใช่ หนูจะฆ่าอีผีบ้า
ฆ่าผีได้เหรอ
ไม่
ฉันไปช่วยฆ่า
หนูจะเอาปืนไปยิงมันหนูจะเอาปืนไปยิงมัน
นี่ฉันไปหาเธอฉันไปหาเธอมีคนนั่งเก้าอี้อยู่ เธอมาฮิวก่อนไหม
ไม่ต้องจ้า
มันนี่ไม่ฮิวเหรอ
จ้า อะไรอ่ะ
อุ๊ย ใครล้มวะน่ะ อ้าย คานมาตรงนี้เพื่อน นี่ ทำไงดีมานี่ เอ้า ช่วยไม่ได้ ไป
พี่ไปซื้อปืนมายิงหนูหน่อย
ซื้อปืนที่ไหน มันปล่อยแมวมากัดฉัน
ลงไป
มันปล่อยแมวมากัดฉัน วันนี้นั่งเก้าอี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะ เกอิชาไปช่วยคนนั้นหน่อย เขานั่งอยู่น่ะ ถูกพบตัวคืออะไรวะ
พี่นิกกี้อยู่ไหนอะโอ้โหหน้าหมาหมุนเล่น
อยู่บนม้า อยู่บนม้าหมุนอยู่ ถ้าเราอยู่บนม้าหมุน ฆาตกรทำอะไรเราไม่ได้
ได้ได้พี่มันตีเราจับ กี่นะ
ใช่เหรอ
พี่นิกกี้ช่วยด้วย
แกยังไม่ปลดล็อกเลย
กดร้องแล้ว
วิ่งเข้าไปแล้วกดอะไร
กดคิวกดคิวที่เก้าอี้
กด Q เหรอ ไป มาเร็ว เผา ออกไปสิอีบ้า เย้ เกอิชาก็อยากออกกับเรา ในที่สุดเราก็รอดนะคะ แมปนี้สนุกมากเลย มีม้าหมุนให้พวกเราได้นั่งเล่นด้วย
เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
ใช่